ก่อนที่จะสิ้นเดือนมกราคมและย่างเข้าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นชาวราศีธนูทุกท่าน ในช่วงนี้เรามาดูดวงชะตาราศีของท่านว่าเป็นอย่างไรเนื่องด้วยมีดวงดาวต่างๆนั้น ได้มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงของเดือนมกราคมติดต่อกับเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในเรื่องของดวงชะตาราศีหรือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีและสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของท่านต้องระวังกันก่อนว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมกราคมก่อนสิ้นเดือนนี้ ให้ท่านระวังในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านเคยไปติดต่ออะไรเขาไว้หรือว่าทำสัญญงสัญญาอะไรในช่วงของเดือนมกราคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ท่านเคยไปสัญญงสัญญาหรือว่าทำอะไรหนังสืออะไรในช่วงนี้อาจจะมีการล้มเหลวหรือมีการยกเลิกได้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองการเจรจาอะไรไม่ว่าท่านจะไปซื้อหรือว่าจะไปขายอะไรในช่วงนั้นที่ทำสัญญากันไว้ก็จะมีการล้มเลิกหรือมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เพราะว่าในช่วงนี้มีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูมีการสับเปลี่ยนโยกย้ายอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านเจอเจอกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานหรือว่ายังไม่ได้มั่นกัน เรียกว่ายังเป็นแฟนกันอยู่ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมองเห็นซึ่งกันและกันไม่ดีหรือว่าไม่สมควรไม่เหมาะที่จะร่วม ในการแต่งงานกันอาจจะมีการยกเลิกกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนมกราคม ในเรื่องของความรักความใคร่บางคู่บางรายนั้นก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการเข้าใจผิดหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานที่ไม่ลงตัวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านรักกันดีๆหรือว่ามีคู่ครองกันแล้วอันนี้ท่านระวังอาจจะมีมือที่สามเข้ามายุแยงให้ครอบครัวของท่านนั้นได้มีการกระสับกระส่ายหรือว่ามีการทะเลาะกันบ่อยครั้งให้ระวังมือที่สามเข้าไว้ในช่วงนี้เราพูดถึงในสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงของเดือนมกราคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าเรามีเงินมีทองก็ให้ท่านระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีคนมาพูดจาหลอกลวงให้เรานั้นต้องเสียกลหรือว่าเสียอุบายเขาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของพวกมิจฉาชีพอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเขาโทรมาหาเราให้เราใช้ดุลยพินิจหรือว่าคิด พิจารณาดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรหรือว่าก่อนที่จะเชื่อเขา ถ้าหากว่าเราเชื่อเขาหรือว่าหูเบาอาจจะเสียเงินก้อนก็ได้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันอันนี้เราพูดถึงในสิ่งที่ท่านต้องระวังหากว่าท่านทำงานเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการโยกย้ายหรือว่าจะมีการสับเปลี่ยนโดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ <coughs> ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันหลายคน อาจจะทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ท่านระวังความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะความคิดเห็นแตกต่างกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนมกราคมแต่พอหลุดจากเดือนมกราคมแล้วสิ่งดีๆก็ย่อมจะเกิดขึ้นกับตัวเราในช่วงต่อไปนี้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดีเปลี่ยนจากที่ไม่เคยมีท่านก็จะมีมากมายในช่วงนี้บางคนนั้นมีโชคมีลาภ ท่านจะได้จับทรัพย์จับเงินก้อนหรือบางคนอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาจะพลิกผัน ให้ดวงของท่านนั้นดีขึ้นอย่างกระทันหันการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงต่อไปนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีธนูนั้นท่านมีความมุ่งมั่นและ มีความขยันหาเงินหาทองเรียกว่าการเงินการทอง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาง่าย ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรหรือท่านจะ ซื้อจัดขายหรือว่าท่านจะบอกขายอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการเงินก็ถือว่าดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นจะมีสะพัดเข้ามาหาท่านหลายช่องทางหากว่าท่านเป็นในหน้าจัดซื้อจัดขายไม่ว่าจะขายรถขายบ้านขายที่ดินอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะทำได้เงินทองก็จะไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันการงานนั้นท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะทำแล้วก็จะมีความโดดเด่นมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอีกงานดีจึงมีเงินตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกุมภานั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นงานของท่านที่ทำจะเป็นงานที่ดีมั่งมีเงินทองและเป็นงานที่ถาวรอีกเป็นงานที่มั่นคงทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีความสุขมีความโดดเด่น ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่หากว่าบางท่านนั้นชอบเกี่ยวกับในเรื่องของ การลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนในด้านอะไรในช่วงนี้ก็จะไปมีผลกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านหรือท่านจะไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วน กับใครที่ไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภจะนำเงินก้อนเข้ามาหาท่านหรือจะนำเงินก้อนเข้ามาหาครอบครัวของท่านจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสำเร็จในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสามนี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกันซึ่งเป็นดาวใหญ่จะโคจรทำให้ดวงชะตาของชาวราศี ธนูนั้นมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีการต่อยอดมีความเจริญรุ่งเรือง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไปหรือท่านจะทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างต่างๆในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานจะล้นมือถึงกับต้องจ้างลูกน้องหรือ ต้องจ้างคนงานเพิ่มในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นดีมีงานเข้ามารอเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูจะไม่ด้อยน้อยหน้ากับราศีใดๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานหรือการทำมาหากินในช่วงนี้บางคนนั้นชอบไปรับจ้างส่วนตัว ขับรถขับราอันนี้ก็ถือว่าดีจะมีคนใช้บริการของท่านอย่างมากมายถือว่าในเรื่องของการงานท่านไม่เดือดร้อนการเงินก็ไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะโดดเด่นใครเห็นใครก็อิจฉาในในเรื่องของการทำมาหากิน ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีธนูท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูก็ได้เพราะว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ นับตั้งแต่วันที่สิบสามที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นอีกหลายอย่างหลายสิ่งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นโดยที่ท่าน จะไม่ทันรู้ตัวในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับในเรื่องของของมีคม อันนี้ท่านระวังไว้จะไปเหนือไปใต้ท่านระวังไว้อาจจะไปเดินเหยียบหรือว่าจะไปย่ำมันจะทิ่มตำเอาเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในช่วงของ วันที่ยี่สิบเจ็ดที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่ของสูงของต่ำอะไรก็ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็ให้ท่านระวังไว้มากๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็อาจจะดีบางครั้งบางคราวอาจจะมีเกินที่เรียกว่ามีคนอยากจะมาขอหยิบขอยืมอันนี้ท่านพิจารณาดูให้ดีโดยมากก็จะเป็นพวกพี่ๆน้องๆหรือเพื่อนฝูงอาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า ในเงินในเรื่องเงินของท่านนั้นมีพอใช้อยู่แล้วท่านก็ไม่เดือดร้อน ถ้าหากว่าท่านจะช่วยเหลือใครหรือว่าให้ใครเขาหยิบเขายืมก็ย่อมได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็ถือว่าท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าแข็งแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยแต่นานๆก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับท่านที่สูงอายุ ย่อมจะมีเกิดขึ้นได้อาทิเช่นปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวอันนี้จะเป็นของธรรมดาหูตาพร่าหรือหูตามัวอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยถ้าหากว่าท่านมีลูกมีหลานในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะไปติดเชื้อหรือว่านำโรคนำนำสิ่งของที่ไม่ดีเข้ามาบ้านอาจจะเป็นหวัดหรือว่าอาจจะปวดโน่นปวดนี่เจ็บนี่เจ็บนั่นให้ท่านระวังไว้บางคนก็เป็นความดันไขมันเบาหวานอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของอุบัติเหตุ อาจจะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังแล้วมันก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้แต่ก็จากหนักก็จะกลายเป็นเบา ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังในคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี